สวัสดีค่ะ วันนี้มาหาซื้อสามชั้นจะเอาไปทำหมูกระทะ หาไปเดินไป ของเขาเยอะมาก ได้ข่าวว่าห้างนี้มีสามชั้นสำหรับทำหมูกระทะ เพราะเขาตัดชิ้นใหญ่ ชิ้นหนาพอพอประมาณ ไม่บางมาก เดินไปเลือกไปของเยอะ นี่ไงเจอละ สามชั้น ขนาดเขากำลังพอดีเลยสำหรับทำหมูกระทะ เราก็จัดไปค่ะห้าแพ็คสำหรับหมูกระทะนี่ไงแล้วก็เอามาตัด ขนาดพอดีสำหรับปิ้งย่าง ไม่บางมากไม่หนามาก มาทานด้วยกันค่ะ ผักสดๆจากสวนของเรา น้ำจิ้มเราก็ทำเอง เราก็ได้เนื้อ แล้วก็สามชั้นมาปิ้งย่างกัน